สวัสดี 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 ด้วยธรรมะ สวัสดีจากใจกว่าที่เคยเป็นมา กล่าวคำที่มีค่าแก่ทุกคน ธรรมะสวัสดี ให้วันพรุ่งนี้กลายเป็นวันที่งดงาม ให้ต่อจากนี้มีแต่ท้องฟ้าสีคราม ปลอดภัยโดยธรรมเพราะทุกคนทำตาม เอ่ยคำนี้ออกมาจากหัวใจ สวัสดี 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 ด้วยธรรมะสวัสดี สวัสดี สวัสดี ด้วยธรรมะ
ถ้ามีโอกาสหรือถ้าสะดวกก็อยากให้มาบริจาคกันนะครับ เพราะว่าขาดเลือดเยอะครับ
ขอเชิญชวนคนทั่วไปที่ไม่เคยบริจาคเลือดนะฮะ มาร่วมกันเป็นสมาชิกของสภากาชาดไทย
น้ำมันมาแล้วเราก็ ยังไงก็ต้องทนกันไปครับ เดี๋ยวมันก็ลงมีน้ำขึ้นเดี๋ยวก็มีน้ำลง
บอกว่าบ้านตัวเองน้ำไม่ท่วมครับ จริงๆก็ไม่อยากให้พูดอย่างนี้เพราะว่าประเทศไทยก็คือบ้านเรา ถ้าประเทศไทยน้ำท่วมก็เหมือนบ้านเราน้ำท่วมก็อยากให้ทุกคนออกมาช่วยๆกันนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยประเทศเราครับ
อยากให้เขาอดทน
ถ้ามีลูกก็พามาก็ดีนะครับก็ลูกก็จะได้เห็นด้วยว่า อันนี้แหละเป็นตัวอย่างที่ดีที่เมื่อโตขึ้นเขาก็ควรจะได้ทำด้วย
ไม่มี
แล้วโตขึ้นอยากบริจาคเลือดไหมคะ
ไม่อยาก